สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้าจ้า อยู่ทางนี้ก็อีกซีกหนึ่งจ้า ของสวนยางจ้า อันนี้เป็นสวนยางน้อยจ้า ฝั่งที่อีแหล่น้อยพาไปเบิ่งถ้วนแรก เป็นสวนยางใหญ่จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ บรรยากาศจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งว่า ไปเบิ่งกะโปะยางกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นสิกรีดได้หลายบ่เนาะ ไปเบิ่งจ้ะ ไปเบิ่ง นี่จ้ะ ทางนี้ก็มีคือกันจ้ะ สวนอิหยังก็ สับปะรดบักนัดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า นี่จ้ะ ยางที่น้องสาวกรีดได้เนาะจ้ะเนาะ น้องสาวคนกรีดกับน้องเขยจ้ะ นี่จ้ะ อำบ่อน้อยเพิ่นจ้ะ เพิ่นทันได้ออกคอกอยู่จ้ะ นี่จ้า ยางกรีดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า บรรยากาศจ้ะ เบิ่งจ้ะ งัว มีแต่ตัวงามๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ มีจักโตเนาะ มีอยู่หกโตจ้า พวกหนึ่งเพิ่นนอนอยู่พุ้น งัวน้อยออกเบิ่งหนึ่งก็ใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ พู้นเพิ่นนอนแอดแลดอยู่พุ้น นอนอยู่กลางหมู่พุ้นจ้า เพิ่นหิวหญ้าจั่งใดพุ้นนี่ นั่นนะจ้ะ ถ้าได้ออกกินหญ้าทุกมื้อนี่เพิ่นคงดีใจเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มื้อนี้อีแหล่น้อยก็มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา มื้อนี้วันหยุดจ้ะ กลับมาบ้านมาหาพ่อหาแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เก็บบรรยากาศมาฝากจ้ะพี่น้องจ้า ไปจ้ะ ไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ลางอันก็จนเต็มโปะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ บรรยากาศจ้า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮานะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ ไปเบิ่ง ไปอีแหล่น้อย พาย่างไปเรื่อยๆ ขนาดในสวนยางมีต้นบักพริกพี่น้อง ดกคักขนาดจ้ะ เบิ่ง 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 ว่ามันดกบ่ ยุงก็ฮ้ายพอยุง ไปจ้า ไปเบิ่งสวนกันเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวกันยังจ้ะ นี่จ้า บรรยากาศสวนยางเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ เป็นจั่งใดกันแน่นะจ้ะ วันหยุดลางคนก็ไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยว ไปตั้งแคมป์ปิกนิกกันจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ อีแหล่น้อยก็มาบ้านจ้า มาหาอีพ่ออีแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า สวนยางจ้า พ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่บ้านกับน้องสาวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็กรีดยางทำสวนยางกันจ้ะ เฮาก็พุ้นละจ้ะ หาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ อายุหลายยามใดพุ้นละค่อยสิกลับมาอยู่แบบเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋า กรีดยางทำสวนยางเนาะ บ่แน่เด้ ถืกรางวัลที่ 1 ยามใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางใดเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้อีแหล่น้อยก็มาอยู่กลางสวนยาง นี่จ้ะ เบิ่งอมอน้อย เพิ่นกำลังใหญ่จ้ะ เป็นหนุ่มเป็นสาวนะจ๊ะเนาะ บักเห็บบ่เต็มตัวเพิ่นอยู่พุ้นน่ะ แม่นบ่ ตะปุติปิ อุ้ย นี่จ้ะ อยู่นี่อีกสี่โต ส้นซะ ดื้อบ่ นี่จ้ะ ตัวน้อยๆ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กำลังคล้องคอจ้ะ ปลาเขา นี่นะจ้ะ บรรยากาศนะจ้ะเนาะ มาก็พามาเล่นท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศจ้ะ นี่จ้ะ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยนี่จ้ะ ก็มาย่างคูสระคูสวนอยู่นี่ล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แต่สอน อันนี้เพิ่นเอิ้นข่าจ้ะพี่น้องจ้า ที่เพิ่นสะเฮ็ดกองข้าวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ นี่จ้ะ แต่ก่อนอีแหล่น้อยก็มาจ่อมกุ้งอยู่นี่ล่ะ คลิปอาจจะยาวแน่เด้อพี่น้อง นี่มาฟังนี่ก็มาพ้อบักนัด ไปจ้ะ อีแหล่น้อยสิพาไปทะลุ สวนยางอีกสวนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะไป อีหยังขาวเพอเวอร์พุ้น ไปเบิ่งกัน มาขาวใหญ่ขาวคักขาวแน่แท้พี่น้อง แม่นเห็ดดอกใหญ่บ่จ้ะ ไปจ้ะไป ไปเบิ่งนำอีแหล่เนาะ ว่าแม่นอีหยังขาวเพอเวอร์ เห็นบ่ ขาวๆ พุ้นอีหยังเนาะ ไปเบิ่งกันจ้ะ ไปเบิ่ง นี่จ้ะ อีกสวนหนึ่งนะจ้ะเนาะ สวนนี้เพิ่นก็แก่แล้วจ้ะ เอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งอันนี้จ้ะ เต็มโปะเอาโลดพี่น้องจ้ะ ยางจ้ะ ยาง อันนี้ก็เต็มจ้ะพี่น้องจ้ะ พุ้นน่ะ สวดเจ้งเพ่งอยู่จ้ะ โอ้ ตาสะออนนะจ๊ะเนาะ คือสิได้หลายก่อนนี่ ปุ๋ย